รู้ประชาธิปไตยและการเลือกสมาชิกวิถีประชาธิปไตยระดับตำบล ตามที่สำนักงานคณะกรรมการโดยการจัดประชุมชี้แจงได้กำหนดดำเนินการเป็นจำตำบล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สงขลา โดยในรุ่นที่ 1 จะประชุมในวันนี้ยังบางกล่ำรัตภูมิสะบ้าย้อยจำนวน 7 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมือง สิงหนครเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล และเครือข่ายการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 3 เพื่อกำหนดรูปกันในการรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนในรุ่นที่ 1 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
การก็คือกกตเนี่ยครับท่านผู้อำนวยการที่นำเรียนนะครับตัวแทนเก้าอำเภอมาครบไหม มาไม่ครบตายแล้วตัวแทนศูนย์เนี่ยครับ ที่ผมว่าเราจะเข้าหมดอบจจบครับ เนี่ยครับจะเป็นคนขับเคลื่อน แล้วทำไมวันนี้กกตเนี่ยครับแล้วมาจังหวัดแล้วก็ไปส่วนกลาง เหมือนปี61ที่เรามี878อำเภอ นั่นนะครับท่านเดี๋ยวทางสื่อที่กกตก็เชิญมาก็อยากได้สื่อมวลชน
เรายังพอจะเข้าใจมากกว่า เราก็ได้ไปออกเสียงลงคะแนน แต่พอพูดถึงสวชุดปัจจุบันอยู่ถูกต้องไหมคะ ชุดปัจจุบันมีสวจำนวนกี่ท่าน ถ้าสวหมดวาระกกตหรือ พวกเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง สาขาอาชีพต่างๆ แล้ว200คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขากลุ่มอาชีพ 19 กลุ่มอาชีพที่เขียนไว้ชัดเจนของท่านจริงๆ สวอีกทีนึงว่าคำว่าเลือกกันเองภายในกลุ่มที่หมายแต่ละฉบับที่จะออกมาจะต้องมีการพิจารณากลั่นกรองก่อนว่า ควบคุมเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ถ้า